โอ้แรงพอดีกินถึงน้ำประวัติ <coughs> เบื้องลองต้นนี้ อันมันหน่วยหน่อยเฮ้ย
อันนี้มันใหญ่โพดว่ะ
มันหน่วยหน่อยมันละพาบ่พอจะเถื่อ
ซิมน้ำหำ
เออน้ำมันมันบ่ลื่นกันดอกน้ำหอมกับบ่หอมเขาไปซื้อกดน้ำตาลมาใส่บัดนั้นเขาก็โอ้อ่อนอยู่หมดเลยเดี๋ยวนะ
เอาล่ะ
จัก เขาสิพาไปใส่อันถือแก้วเกเดจังว่าเขาสิพาไปวัดกับบ่จัก
ผู้ท่าแล้วจน
ทางถาจะปวดขาแล้วเนาะลุง
อ่า
กูสิซิมหน่วยใหญ่มันหวานบ่
เอาบ่โอ้ย
ถ้าหวานก็สิไปให้หลวงพ่อถ้าบ่หวานก็สิกินเอง
แล้วมันสิบาป กินเลยจะก็ไปเห็นเจ้าครู
ก็ซิมก่อนน่ะเนาะ
เดี๋ยว
มันบ่หวานก็สิบาปน่ะ
ที่ถือเนื้อมั้ยห่วย
ยังอีก
ฮะ
ขัวขัวเอามา
ผู้ใดเอามา
ผู้ใดมาให้คือหยัง
ผู้ใดล่ะ
ห้วยลุงแพ้มันเอาไปซื้อเขาว่ามาสองแสนสิเบิดแหละ
คืออิหยังน้อครับ ไก่อิหยังน้อนี่
เอ้ยเจ้าอยู่ก็
ฮะ
มาแตนาหุ่นแล้ว มายงจับไก่มาขาย
จักบาท
ร้อยห้าสิบโล
ลดเหลือร้อยหนึ่ง
โล โล โลหัก โลหักขีด
ไอ้ตา ตาสั่งเจ้ามันแข็ง
เอ้ยจับ
ถ้าสั่งร้านค้า
สิยกได้อยู่บ่เฮ็ดจั่งใดจะสิกินได้ล่ะ
มันมีไก่อยู่เดะล่ะหามเอาบ่
นี่ไก่ก็บ่เอา
ไก่เก่าเก่าโตอยู่ว่าสิขา
เอาบ่
เออบ่เอาสมีกะเออ
อ๋อบ่อ่าบ่เป็นหยังครับ
เออ เออสมีกะบ่เอาเนาะ
ไก่เฮาเก่าเก่าโต
เออน่าก็จะเอาเมื่อ
เจ้าคือจักว่าข้อยสิอยากได้กินไก่
สั้นหนีไหมสั้นมานี่
ขาไก่แม่พร้อม
เลาคือเลาคือรู้จักว่าอยากได้ไก่
มา
หรือเลาหาแบบนี้ตลอด
อือฮึ
เอาเอาลิ้นมาลิ้นมากูสิไปถวายหลวงพ่อถ้ามันหวานเร็วเร็ว
น้ำลาย งุนกระถาลองคือกันอีงุนกะ
ไอ้งุ่นมึง
หนำมันหลาย
กันมันอ่อนมันสิบ่หวาน อันนวลกันมันพอดี ให้มันแก่จักหน่อยมันจังสิหวาน
ส้มหำ
นั่นละให้มันแก่จักหน่อยมันจังสิหวานมะพร้าว
แต่วันวันนี้บ่ผ่าน
ไปแล้วกู
งุนถอย เงินถอย
งามแล้ววะ
แค่แพงวันหน่วยนี่บ่ผ่านไปหาหลัด
บ่ถ้าแบบไอ้แก่แบบนี้มันต้องถ้าแก่มันจั่งสิหวาน แต่กินเนื้อได้หำ กินเนื้อได้
เอาไหม
เนี่ยก็ให้ใหม่นึงมึงวะบ่เข้า
เอาไหมว่า
เอาเนื้อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหำเอาใส่นี่
มันบ่เข้าอีกก็ต้องมาเอาใหม่อีก
โอ้ยใหญ่ใหญ่เอา
หำเทใส่นี่
เอาอันนั้นใส่เอาแบบเอาน้ำตาลใส่เอาว่าสั่งไปซื้อกดน้ำตาลมาใส่
เออแม่นแม่นแม่นมันก็ต้องต้มตั่วเนาะ
หืมกดน้ำตาลสิต้มเขาก็เอา
มันบ่ละลายแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยละลายหัวทิ่มลงกับเปื่อยเลยเขาไอ้บ่เห็นบ่อันแต่เก่า
พอพอพอ
ก็จิ้มนวลมันก็ใส่กันอันนี้ หลายเลยกล้าพูดมันก็ว่าปานนี้แหละฮะ
ถ้า ถ้ากดน้ำตาล.